บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ NT ร่วมกับกรมศุลกากรและการท่าเรือแห่งประเทศไทย เปิดตัวบริการใบสั่งปล่อยสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ หรือ EDO ผ่านแพลตฟอร์มกลางไทย NSW ยกระดับกระบวนการนำเข้าสินค้าสู่ระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ลดการใช้กระดาษ เพิ่มความรวดเร็ว โปร่งใส และตรวจสอบได้ ระบบ EDO สอดคล้องกับมาตรฐานระดับสากล สนับสนุนการเชื่อมโยงข้อมูลแบบ B2B และเป็นต้นแบบของความร่วมมือระหว่างรัฐและเอกชน เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ Paperless Trade ภายในงานเสวนา NSW e-D/O กับการยกระดับโลจิสติกส์ไทยสู่ Paperless Trade ผู้แทนจากกรมศุลกากร การท่าเรือแห่งประเทศไทย สมาคมเจ้าของและตัวแทนเรือกรุงเทพ สมาคมชิปปิ้งแห่งประเทศไทย และภาคเอกชน ร่วมแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์เพื่อผลักดันระบบ EDO สู่การใช้งานจริง ทุกภาคส่วนย้ำว่า EDO ไม่เพียงเปลี่ยนกระดาษเป็นดิจิทัล แต่ยังช่วยลดต้นทุน ลดขั้นตอน เพิ่มศักยภาพการแข่งขัน และเสริมความแข็งแกร่งให้เศรษฐกิจไทย NT มุ่งยกระดับแพลตฟอร์มไทย NSW ให้เป็น One Stop Service เชื่อมโยงทุกภาคส่วนอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นรากฐานสำคัญของโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของประเทศไทย